ก็สวัสดีคนดูที่ติดตามช่อง TD Zero ทั้ง ร้อยเก้าสิบกว่าคนแล้วก็คนดูที่ผ่านทางกันมานะครับ ครับแล้วกับผม TD Zero อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำตามคำแนะนำคนดูกันอีกแล้วนะครับ อ่า น่าจะเป็น อี พี สาม แล้ว <laughs> เข้ามาสู่ อี พี สาม คือมีพี่ๆเขาแนะนำมานะครับว่า ให้ปั้นทางด้านตัวของมาซิลมาแบกทีมด่วนเลย เพราะว่า <laughs> ตัวที่ว่า damage ของทีมนะมันเป็นตัวไม่ไม่ใช่ตัว damage มันเป็นตัว ไอ อะไรวะ ดาเมลกิกกี้เออถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ ช่องแรกของคุณกินเนี่ย ให้เปลี่ยน ไม่ เปลี่ยนไปใส่ทางของคาถาคิดมาสดีกว่า แล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งมั้งว่าให้เปลี่ยนให้เป็นหลบร้อยต้านร้อยอ่ะ ถ้าจะ ใส่ให้มันจริงๆ แต่ว่าผมไม่มีไงผมมีทั้งของ หลบร้อยต้านห้าสิบพี่เขาก็เลยแนะนำว่า เอาอันนี้ก็ได้เอาหลบร้อยต้านห้าสิบก็ได้มาใส่อ่ะ สรุปว่ามีสองการ request มานะครับ ก็คือปั้นทางตัวของมาซิลแล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ช่องแรกของตัว คุณกิน อ่ะ และแล้วผมก็ปั้นทางตัวของมาซิลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปั้นเป็นทางของไฮเปอร์แม็ก หมดกบไปตั้งเยอะเนี่ยเห็นไหมกบสามสิบกว่าตัว <laughs> ไม่ใช่ดิหมดกบไปยี่สิบเก้าตัวมั้งเออ ผมปั้นยังไงแม่งก็ไม่ max สักทีพอมารู้ที่หลังว่าเออเอาตัวอื่นยัดเข้าไปมันถึงจะ max ให้ ผมก็ไม่รู้โอ้โหยัดกบเข้าไปยัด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 ยังไงก็ไม่ max <laughs> โอเค แล้วก็ทางของคุณกินนะครับ ผมก็ได้ทำการเคลียร์ช่องแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาทางของคาถาคิดมาสมาใส่ให้มัน อ่ะ เปลี่ยนก่อนไหนอ่ะ พลังชีวิต ใส่เป็นคาถาคิดมาสก็จะเอาอะไรวะ อันนี้ใช่หลบร้อยต้านร้อยไหมไม่ใช่ <laughs> ไม่มี คาถาคิดมาสเดี๋ยวดูค่าของอันนี้ก่อนนะไหนเยอะกว่ากัน อันนี้สี่สิบเจ็ด มีอันอื่นอีกไหมเนี่ยที่ปั้นแม็ก โอ้โห ไม่มีว่ะ น่าจะอันนี้มั้งที่ดีสุดละ สี่สิบเจ็ด มีแค่นี้ครับคุณดู เดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ไปกันแทนกันก่อนนะครับ เผื่อ โอกาสหน้าสุ่มหาหลบร้อยต้านร้อยได้ ผมก็จะเอามาใส่ให้คุณกินนี่แหละ อ่า ก็ทำตามการ request คนดู เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราไปลองเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนไปเล่นนะครับ เราก็จะมาทำการโปรโมทกิลกันอีกแล้ว <laughs> โปรโมทจนกว่าจะ คนเต็มแล้วแหละ แล้วก็มี เพื่อนเข้ามาร่วมกิลอีกสองคนนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ชื่อเลยว่าชื่ออะไร แต่ว่าสมาสมาชิกตอนนี้ณปัจจุบันมีคือพี่แก้วก็น้องภูมิแล้วก็พี่ตั๊กมั้งพี่ตั๊กโดนแบนอ่ะน่าจะพูดไปหลายคลิปละ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการ เตรียมเซตไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเล่นทางของพี่ๆกันเลย ทำตามการ request คนดูมาอีกแล้ว เผื่อจะดีนะรอบนี้ แต่ว่ารอบที่แล้วก็ดีอยู่นะ แต่ว่ายังดีไม่สุดมั้ง คนดูถึงแนะนำมาอีก ไป โอ้โห เน็ตช้า สงสัยดี แต่ว่ายังดีไม่สุด อะไรล่ะครับ พี่เขาแนะนำว่าเกียร์ของคุณกินเกือบดี แต่พี่เอาอันนั้นมาใส่ทำไม ทำไมไม่ใส่ทั้งของคาถา เออ ผมก็ไม่รู้เนาะ ผมขอโทษ โอ้โห อ่ะถ้าผมไม่ตีอ่ะ เปิดเล่นหายังไงเดี๋ยวลองตีคนนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่า ไป แล้วก็จะมาดูทั้งของ damage มาซิลด้วยนะ ปั้น max แล้ว อุ๊ย ลืมใส่เกียร์ให้มาซิล โอ้โห ผ่านละ <laughs> ผิดพลาดยังไม่ได้ให้ไปอ่ะ <laughs> แล้วใส่เกียร์อะไรด้วยเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าใส่เกียร์อะไรเข้าไปให้มัน โห ผิดพลาดยังไม่น่าให้ไป ลืมใส่เกียร์ให้มาซิล โอ้โห ไม่ได้ออกจากป้อมเลยมาซิล <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปใส่เกียร์ให้มันก่อน แต่ว่าใส่เกียร์อะไรให้มันล่ะ มันเป็นสายเวทมั้ง น่าจะเป็นคาถาไหม คาถาคาถาอีกแล้วเหรอ คาถาเปิดตัวเร็ว อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเนี่ยไปใส่เกียร์ให้มันก่อน เนี่ย <laughs> ลืมได้ไงวะ มันต้องใส่อะไรเนี่ย เกียร์ของมาซิลเนี่ย หกดาว ปล่อยตัวเร็วไหม ไม่ใช่ ไหนอะ ระยะเวลาสร้างเรนเจอร์ อ่ะ น่าจะ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าต้องใส่เกียร์อะไรน่ะ เออ ผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวจะขอใส่เกียร์นี้ไปก่อน ไม่ได้ศึกษามาดิ แล้วอันนี้น่าจะเป็นการลดแร่ไหม ลดแร่แล้วจะใส่รองเท้าอะไรให้มันเนี่ย รองเท้าหมด โอ้โห รองเท้าหมด โอเค ไม่เป็นไร อัพใหม่ก็ได้ มีเยอะ เรามีเยอะ เสียเวลาอีกแล้ว ลืม ลืมต้องใส่เกียร์ให้มันเนาะ <laughs> ขนาดใส่เกียร์ก็ยังใส่เกียร์มั่วให้มันนะ ไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าจะใส่เกียร์อะไรให้มันดี อ้าว นานแม็กแค่ว่า โอเค โอ้โห เกือบแล้วเนี่ย ดีนะคิด คิดพอก็ดี เอ้า นี่ใส่ละ อี อ๋ออ๋อลืม <laughs> ลืมออก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
แร่เรนเจอร์ อ๋อนี่นี่นี่ ใส่ไป โอ้โห อันนี้น่าจะใส่รถแรกอีกไหมครับคนดู หรือว่าใส่อะไรให้มันดี เอ้ารถแรกก็หมดเลย งั้นใส่เป็น damage ให้มันเลยก็ได้ ไหนอะ damage แบบเหมือนจะมีอันนี้อยู่นะ อ่านี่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  <laughs> เรายังไม่ได้ทำการอัพเลยนะทางของเกียร์เกียร์กบ โอเคเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันไม่รู้เนาะว่าต้องใส่เกียร์อะไรให้มันบ้าง มีมีตัวดีนะแต่ว่าเกียร์ไม่ดี พลาดเลย เฮ้ย คนดูน่าจะบ่นกันนะ ไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันวะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> หาก่อนหาทีมตีก่อน แล้วมีโคนี่ด้วยนะไม่ปั้นมาใช้ อ่าอ่านี่นี่นี่มาลองท้าของ จะสู้คนไม่ได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห คนบ้าอะไรมันดวงดียังเนี่ย <laughs> ผมเปิดไม่ออกเลยนะถ้าของเกียร์เนี่ยโอ้โหเกียร์แปดดาวมาเต็ม <laughs> เกียร์ผมน่าจะว่าไอ้เกียร์ดีๆน่าจะเป็นนะของ มายองเนส special มั้งเอออันนั้นดีสุดละ อ่าอ่าสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย มาไม่ได้ก็ต้องสู้ สู้ไม่ได้ก็ดีสู้ก็เก่า <laughs> โอ้โห ก็ขอขอบคุณคนดูที่ติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับอ่าไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมผมคิดว่านะถ้าแบบว่าไม่มีคนดูดูผมเนี่ยผมน่าจะล้มเลิกความตั้งใจที่จะ ทำคลิปละอ่าแต่ว่ายังดีอยู่ผลตอบรับยังดีอยู่ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็คนดูที่ติดตามก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ อ่า วันละคนสองคน ก็ยังดี <laughs> เฮ้ยมันชื่นใจนะเว้ยเห็นคนดูเข้ามาติดตามใหม่ๆเออมันชื่นใจเลย มันมีกำลังใจเลยนะกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอ่ะเออถึงแม้คนดูจะน้อยเนาะแต่ว่าคนดูติดตามเนี่ยเอ้ยมันใจชื้นใจ ยังไงอะมันมันมันอิ่มใจอะเออ เราก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรแบบว่าให้มันดีๆเนาะแต่ว่ามีคนดูมาติดตามก็ ถือว่าสุดยอดนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะน่าน่าจะถึงสองร้อยผู้ติดตามแล้วมั้งอ่า <laughs> เป้าคือหนึ่งพันหนึ่งพันเนี่ยผมจะทำการไลฟ์สดเลยนะ <laughs> แล้วโม่ไปนะ โอ้โหเขาปั้นเก้าดาวอะ ที่จริงทางด้านตัวของมาซิวอะผมจะไออัพเป็นเก้าดาวก็ได้นะแต่ว่าผมยังไม่มั่นใจศักยภาพของมันเท่าไหร่ถ้า หมดเดือนนี้ไปไม่รู้ว่ามันจะยังเก่งหรือเปล่าอ่า ผมก็เลยยังไม่ปั้นมันให้เป็นเก้าดาวเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบ ขาดแค่น่าจะเป็นรูนมั้งรูนธาตุไม้เออ นอกนั้นอะได้ครบหมดละ เดี๋ยวดูดูทางของตัวเดือนหน้านะเออเห็นคนพูดหลายคนละว่า มาวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นทั้งของบราว อะไรวะ บาวสยาม หัสดิน ไหม <laughs> ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ในตู้นะ มันถึงจะเก่ง ถ้าเป็นทั้งนั้นตัวของแจกฟรีก็ ดีเหมือนกันจะได้ทำเป็นทั้งตัวของ พี ร้อยเก้าดาวแม็กกันไปเลยอ่ะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปเนาะถ้าเป็นอยู่ในตู้ก็จะเก่งถ้าอยู่เป็นตัวแจกก็จะ เป็นตัวสะสม แต่ว่าต้องให้มันเป็น <laughs> ตามที่พูดมาก่อนอืมมันถึงจะอันนี้ได้ <laughs> มันถึงจะทำได้อะต้องเป็นตัวที่แบบว่า เป็นตัวบาวก่อนบาวสยามหัสดินอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นตัวนี้มาโอ้โห ผมว่าน่าจะหมดกันไปเยอะนะถ้าเป็นแบบว่าไม่ใช่ตัวแจกฟรีนะอ่าผมว่าน่าจะมีคน ทุ่ม ทางของเงินซื้อเลยแหละ <laughs> ผมให้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห แพ้ <laughs> แพ้ แพ้มาเยอะ เขามาเยอะกว่าแล้วก็อัพเป็นทางของไอ้แม็กกันหมดเลยเนาะ ไม่เป็นไรแพ้แค่ตาเดียวเองหรือว่าตาที่สองกันเนี่ยอ่ะ นี่เห็นคน อ่อนๆแอแอมาละ เฮ้ย ผมมาจัดให้แล้วนะคนดูที่แนะนำมานะทางตัวของมาซิลก็ไฮเปอร์แม็กแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนทางของเกียร์คนกินแล้วนะ <laughs> ตั้งตารอคนดู สองร้อยซับ <laughs> ขอให้ไม่พ้นเดือนนี้ก็ได้นะ เออ น่าจะขาดอีกสี่คนมั้ง อืม ตอนนี้มีร้อยเก้าสิบหกคนละ เอ้า อ๋อ <laughs> เฮ้ย กิวก็ยังเปิดรับอยู่เหมือนเดิมนะครับ กิว TD_ZERO เก้า มีคนเข้ามาเพิ่มอยู่สองคนยังไม่รู้ ชื่อพี่เขาเลยว่าพี่เขาชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ทางของพี่ อะไรว่าพี่เขาออกไปอ่ะ บาโซเกอร์หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดพี่เป้มั้ง อืม ไม่เห็นพี่เขาอยู่ในกิวละ น่าจะออกไปเป็นที่เรียบร้อยละ ผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่เขาหรอก พี่เขามาช่วย มาช่วยนิดนึง อืม พี่เขาน่าจะไปสร้างกิวเอาเองละมั้ง <laughs> ก็ขอให้โชคดีนะครับพี่ ปัมปะระรัมปัมพรัมพัมพัมพัม ฮ่า ไม่ได้หรอก โซโลโก้ เชื่อเสื้อเฉยๆ เสื้อของวิศวะ วิศวะไฟฟ้า <laughs> อยากโชว์ อยากโชว์ เดี๋ยวมาดูการบันทึกผลการเล่นของเราดีกว่า โอ้โห เกมตั้งรับของเราน่าจะแพ้หมดเลยมั้ง เออ <laughs> เออ ใช่ แพ้หมดเลย เกมตั้งรับของเรา เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ไอ้ทำใจไว้แล้วละ มีอะไรอีกปะวะ เฮ้ย จะสุ่มเกียร์ก็สุ่มไม่ได้ ขาดอีก สามสิบกว่าเพชรเนี่ย <laughs> บิงโก เดี๋ยวมาดูบิงโกกันว่าขาดอีกกี่ช่อง บิงโกขาดอีกอยู่ห้าช่องนะครับ ถึงจะไม่ใช่ดิหกช่อง และ และแบบว่ายังไม่ออกสักแม้แต่แถวเดียวเลยนะ เออ คิดว่าน่าจะออกไม่เกินเร็วๆนี่แหละ <laughs> อยากได้ทั้งของเพชรรูบี้ละ เฮ้ย อัดคลิปยังไงให้เหนื่อยอ่ะ พูดไม่หยุดมันก็เหนื่อยเนาะ กิ้ว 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 ณ ตอนนี้ เนี่ย มีคนดูเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของลุงลี่ ลุงรี ลุงรี น่าจะเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลือง ไม่รู้ว่าสร้างพี่เขาสร้างมานานหรือยัง อ่า มีทั้งของตัวของซากุระ มิกุ น่าจะตั้งแต่ครบรอบสิบปีนั่นแหละมั้ง อ่ะ แล้วอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่รู้ น่าจะพี่เขาเล่นป้ายเหลืองมานานแล้วนะ ถึงจะมีทั้งของตัวนี้ แล้วก็อีกคนน่าจะเป็นพี่ที่ว่า จะเข้ามาใหม่ เนี่ย พี่เขาก็มีทั้งตัวของเซนชิ แล้วก็ทั้งตัวของ หนึ่งในป่า ป่าทั้งเจ็ดออร่า ผมว่าพี่เขาน่าจะเอาตัวที่แบบว่า อ่อนๆอยู่ในทีมอะมามาตั้งโชว์เฉยๆที่จริงพี่ตัวพี่ไม่ใช่ดิ ที่จริงตัวเก่งอยู่ในทีมพี่เขามีเยอะแยะเลยแต่ว่าพี่เขาไม่เอามาโชว์เฉย อ่าการพูดคุยในกิลก็ มีกันเรื่อยๆนะครับอ่าการพูดคุยกันในกิล โอเคครับ การมาทำตามคำแนะนำคุณดู อี พี สามก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ